มาทุกคนด่านแรกครับโตเกียวนะครับผมจะลองก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าจะซื้อไหมผมยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อดีไหมเพชรไม่พอด้วยเอาจริงแต่ลองจะลองสุ่มดูแต่ก็คิดดูว่าจะเอาดีไหมเพราะว่าถ้าเกิดผมเล่นไม่เก่งอะเล่นไม่เก่งอะผมว่ามันเล่นยากเว้ยมันเล่นยากแล้วมันเล่นตัวเล่นคันธรรมดาที่มันคุมง่ายดีกว่า คุมง่ายดีกว่าเอาคันที่ถนัดดีกว่าเว้ย ผมก็แนะนำเพื่อนๆดีกว่าผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนมาลองก่อนมาลองแบบที่ผมทำเนี่ย มาลองแบบที่ผมเล่นดูก่อนว่ามันโอเคไหม ถ้าโอเคก็ซื้อถ้าไม่โอเคก็ผ่านแค่นั้นเอง แต่เป็นคันหนึ่งที่ถ้าเล่นเก่งๆอ่ะผมว่าไม่น่าผ่านนะ เพราะมันแรงเว้ย มันแรงแล้วถ้าเราขับเก่งมันก็ต้องแรงอยู่แล้วปะใช่ปะมันก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วปะ ดูดินี่คือศูนย์เม็ดนะเว้ย ไอ้นี่คือศูนย์เม็ดนะเว้ยผมยังรู้สึกว่ามันเหมือนลายเม็ดอยู่เลย ศูนย์เม็ดนะเว้ยคันเนี้ย <laughs> โทษ ศูนย์เม็ดนะเว้ยเนี่ย
Stabilize. Don't let the car lose control.
ศูนย์เม็ดนะเนี่ย แต่มันไหลเหมือนชิลอนเว้ยมันเหมือนชิลอนเลย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนชิลอนแต่ชิลอนจะบางกว่าเบากว่า มีความร่อนกว่าชิลอน จะมีความร่อนกว่า ตัว Cento จะมีความแข็งหนักกว่าอ่ะประมาณนี้
Victory is just within our reach.
ประมาณนี้ ถ้าเกิดขับไม่เก่งอ่ะ ก็สามารถข้ามได้ แต่ถ้าคิดว่าคุมมันไหวซื้อดิเชื่อผม เอ้ยอย่าไม่เชื่อผมไม่ต้องเชื่อผมหรอกไม่ต้องเชื่อผมทุกเรื่องนะครับ <laughs> ไม่ต้องเชื่อดีกว่าลองเองดีกว่า ไปลองเองไปลองเองมาลองเองมาลองเอง นะครับอันนี้ผมเป็นความคิดส่วนตัวไง
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
ผมรู้สึก ว่าถ้าผม มีชิลอนแล้วผมคุมคันนี้ไม่ค่อย เนี่ยผมคุมไม่เก่งเลยแล้วเวลามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะเวลาไม่ได้ดีเท่าไหร่